สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มาที่ตลาดสดหรือว่าตลาดพวกอาหารทะเล ผู้ใดเบิ่งแล้วอาจสิคุ้นๆ ที่นี่คือ อ่างศิลา นี่ครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตลาดสดๆ บ่ว่าสิเป็นหอย น้ำจิ้มซีฟู้ด หรืออาหารทะเลต่างๆครับ สดๆ ปูม้าขึ้นมาจากทะเล แล้วก็มีปลากะพงพร้อม อาหารสดๆหลายครับ หอยนางรม หอยแมลงภู่ นี่ครับ เป็นบรรยากาศอาหารสดๆ ปูสดๆเลยครับ ผมมาที่นี่หลายรอบแล้ว แล้วก็บ่เคยผิดหวัง มีขนมของฝอกของฝากนำครับ ย่างไปฮอดสุดซอยพู้นล่ะครับ ก็สิเห็นอาหารหลายเลย ทั้งหอยทั้งปู หรือว่าสิเป็นกุ้งสดๆ ปลาหมึกสดๆครับ ปลาหมึกแห้งก็มี นี่ครับเป็นกุ้ง แล้วก็พวกไข่หมึก หรือสิเป็นหอยนางรมสดๆ แล้วก็หอยแมลงภู่ เพิ่นลวกให้พร้อมเด้ครับ ผู้ใดอยากกินอยู่หม้องหั้นก็สามารถสั่งแล้วก็กินได้เลย อันนี้ครับเป็นปูทะเลไข่ ปูสดๆเป็นๆเลยครับ นี่ล่ะพาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งเรื่อยๆ ปลาหมึกสดๆเลยครับ ตัวนี้ใหญ่แฮง ปลาหวานแห้งก็มี นี่ปู แล้วก็ปลาหมึกยังใส่ออกซิเจนอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่กุ้งเป็นๆเลยครับ โลก็บ่แพงพร้อม มีหอยแครงพร้อมครับ ผู้ใดอยากกินหม่องหั้นก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีกุ้งดองพร้อม นี่ครับ พาย่างไปเรื่อยๆ สุดลูกหูลูกตา แล้วก็จั่งกลับ นี่ครับ ร้านปูอีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นของฝากครับ อาหารแห้ง ปลาหมึก แล้วก็ขนมขบเคี้ยว ขบเคี้ยวครับ ห่วย เว้าผิดตัวนั้น นี่ครับ เป็นหม่องนั่ง ผู้ใดอยากกิน แล้วก็มานั่งหม่องหั้นได้ นี่ อีกมุมหนึ่งครับ ฝั่งขากลับก็สิคล้ายๆกัน ก็สิเป็นพวกอาหารแห้ง แล้วก็พวกปลาหมึกย่างครับ นี่ปลาหมึกสดๆเลย แล้วก็ย่าง แล้วก็เป็นพวกของฝาก ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกทอด ผู้ใดอยากเอาไปฝากพี่ฝากน้อง ก็สามารถเลือกหาเลือกชมกันได้ครับ ที่นี่ตลาดอ่างศิลา อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ อยากกินสดก็ต้องมาหม่องนี้เลยครับ บ่ว่าสิเป็นกุ้ง ปลาหมึก ปลา หอยแมลงภู่ หอยนางรม มีทุกอย่างครับ แล้วก็บ่ไกลกรุงเทพฯ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็สามารถแวะไปได้ครับ ตลาดสดอ่างศิลาอาหารทะเลครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายๆ ครับที่ผมไปครับ จั่งใดก็ค่อยมาพบมาพ้อกันอีกเด้อ ว่าสิพาไปเบิ่งอิหยัง สวัสดีครับ